นี่ครับสำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะครับหลิงหลิงเป็นตัวละครนะครับที่ แจกฟรีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ โอเคครับฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน Raccoon Monday กันนะครับปี สองพันยี่สิบ ซึ่งยุงแดงเซิร์ฟไต้หวันนะก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ผมมี skin จับจับด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะที่ทำการแจกฟรีนะครับก็คือ skin เจ้าไซตามะนั่นเองครับผมสามปีก่อนนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟไทยเหมือนจะมาพร้อมกับฮีโร่ support นะครับหลิงหลิงนั่นเองแต่ว่าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยครับมันแจกฟรีนะครับตกใจมากเลยครับว่าเซิร์ฟไต้หวัน แจกฟรีหลิงหลิงแจกฟรีแต่ว่าเซิร์ฟเอเชียกลับเอามาลงตู้ฮีโร่ support ครับเพื่อ เก็บเงินผู้เล่นนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ สำหรับเดือนใหม่นะครับเป็นคิงนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะ นี่ครับผมจะโชว์โพสต์ให้ดูนะครับว่าเมื่อก่อนนะครับมันอของ ไต้หวันเนี่ยมันแจกจริงนะครับ แจกจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมผมเคยลงไว้ในโพสต์นะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับผม ถึงหกธันวาคม ชึบเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เผื่อใครไม่เชื่อว่ามันแจกจริงนะครับผม ก็เป็นตัวละครแจกฟรีนะครับที่มันแบบว่าใช้ได้เลยคือเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยเอามาใช้กันแพร่หลายครับแต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่บอกไปว่าเซิร์ฟเอเชียเป็นเซิร์ฟ ที่ตามมาทีหลังนะครับทำให้ตัวละครมันแบบมีการรีวิวแล้วว่าตัวนี้เป็นตัว ยอดฮิตคนใช้เยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยถูกเอามาลง ตู้พวกนี้นะครับก็ก็รูปหาย นี่ครับสำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะครับหลิงหลิงเป็นตัวละครนะครับที่ แจกฟรีนะครับสำหรับเซิร์ฟไต้หวันนะครับเนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆลองพิมพ์โค้ด OPM ศูนย์ศูนย์ นะครับภาษาจีนก็คือหลิงหลิงนั่นเองลงไปนะครับผมลองเอาไปพิมพ์ในเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ <laughs> ไม่ได้นะครับนึกว่าจะเอามา นึกว่ามันจะแอบใส่ไว้อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับก็คือแจกฟรีสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับแต่ว่า เซิร์ฟไทยเนี่ยยังไม่แจกนะครับผม
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ